สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนคิทเช่นนะห่างหายกันไปนานมาก
อย่าเรียกว่านานเรียกว่านานนานดีกว่า
นานนานเลยค่ะหมด passion วันนี้เมนูที่เราจะทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมนู
ไม่เข้าครัวกัน
seasoning เมนูเนาะ
อืม
คือตามฤดูกาลนะคะวันนี้เราจะมาทำ
มะยงชิดชีสพาย
พายใช่ค่ะนี่เลยมะยงชิด มะยงจิตมะยงจิตช่วงนี้นะคะคนกำลังฮิตกินมากแล้วก็ราคาแพงมากนะคะนี่ขนาดแบบ ซื้อแบบลูกไม่สวยกล่องหนึ่ง10 ลูก300 กว่าบาทพระเจ้าช่วยคือราคาสูงมากนะ
หืม ว้าว
โอเคแต่ว่ามันก็ลูกใหญ่อะคือลูกแบบประมาณไข่ไก่ได้เลยเดี๋ยวเราเทียบให้ลูกไข่ไก่ให้ดูไข่ไก่เห็นไหมใหญ่กว่าไข่ไก่อีก
โอ้ย
นี่เลยนะคะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารีบทำเลยดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวสัญญาว่าจะรีบตัดต่อแล้วออกมาให้ทันเผื่อคนจะไปทำตามนะคะ
อืม
ไปดูกัน
อ่ะอุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะก็จะเป็น
ส่วนผสม
ส่วนผสมหนูแยกส่วนผสมกับอุปกรณ์ไม่ออก
อุปกรณ์คือเครื่องมือเครื่องใช้ส่วนผสมก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหาร
อ่ะ โอเคค่ะก็จะมีเป็นแครกเกอร์นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วก็อันนี้อะไรนะเนยเค็ม
ใช่ เนยเค็มเนยเค็ม
เนยเค็มเนยจืด
ครีมชีสปึ้
อ่ะจริงด้วย
งปึ้งปึ้งปึ้ง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้วิปปิ้งครีมแบบ dairy
อ๋อ ครีมชีสกับวิปปิ้งครีม
ทำไมต้องเป็นแบบ dairy ด้วยครับ
มันจะแบบเหมือนเต็มมันเนยกินแล้วจะนัวนัวกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า แล้วก็จะมี icing นะคะแล้วก็จะเป็นนมข้นหวานกลิ่นวานิลา
นมข้นหวาน วานิลาแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
มะยงชิด
มะยงชิด <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องเกรซนะคะทำการบดแครกเกอร์
มา
นะคะอันนี้เราก็จะใช้นะคือวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะไม่บอกนะว่าแบบใช้อะไรน้ำหนักเท่าไหร่คือสูตร ชีสพายทั้งหลายแหละมันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนี่คือเราก็ไม่ใช่แบบคนทำขนมเก่งเพราะฉะนั้นเราก็แบบเหมือนเลือกสูตรมานะคะแม่นะก็คือทำมาจากสูตรของคุณพิมพ์นะลองไป search หาพิมมี่เทสตี้อะไรเนี่ยคือจำชื่อเขาก็ไม่ได้รู้แต่ชื่อพิมมี่พิมมี่อะไรเงี้ยนะคะ เนาะก็สูตรเยอะนะอันนี้ไม่ได้เป็นสูตรเราเองเราก็เลยจะขออนุญาตไม่ได้บอกปริมาณวัตถุดิบส่วนผสมอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเกสนะเขาเรียกว่าอะไรนะบดแครกเกอร์
แฮกเกอร์นี่เลือกยังไงก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่จะของแบบเราชื่ออะไรนะที่เป็นเค็มๆอะ โรซี่อะไรป่ะ
ไม่รู้แต่ว่าอันเนี้ยกินทุกอาทิตย์เลยค่ะกินแบบเห็นแล้วแบบ2-3 วันอย่างเงี้ยที่โรงเรียนมันมีเป็นเบรก
อ๋อเหรอ
กินอยู่สาทร
จริงป่ะ อันนี้ไปก่อน
กินกับนมอร่อยมาก
ใส่ถุงนะคะแล้วเกดก็บดบดบดไป
เฮ้ย
ระหว่างนี้เดี๋ยวแม่จะละลายเนยค่ะ อ่ะเกตบดขนมปังไปค่ะ เดี๋ยวมาม่าก็คือจะแบบละลายเนย
แล้วนี่ที่เปิดตอนนั้นเป็นที่เปิดรุ่นนี้เลยครับพี่แอน
คืออันเนี้ยซื้อมาทีไรจะใช้คิดว่ามันง่ายใช่ มันไม่เคยแบบเขาเรียกว่าไงมันพังตลอด เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง เอ้ยทำไมมันได้ล่ะ แล้วเราจะไปหาอย่างอื่นทำไมเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ก็แบบวุ่นวายมากเลยกับการหาไอ้ที่เปิดเมื่อกี้พี่แอน
เฮ็ดมันมือมาก
แล้วประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะมันไม่ออกมันไม่แตกเลย
วันนี้นะ เราจะไม่ใช่ครัวในอุดมคติ เราจะแบบมีความระเบิดครัว
นี่ไง นี่ของมาม่าไม่เท่าไหร่เกนี่
เดี๋ยวถุงแตก เดี๋ยวกระจกเตาแตก
อ๋อ ไม่ใช่
เบาๆ หน้าเตาไฟเต็ม
คือชุดอะใส่อย่างกุลสตรีแต่ว่า ความเป็นจริงมัน
นี่ไงเป็นแบบ
ไม่มีทางนี่
feel มาดามไงมาดามทำครัวไงเจ๊
หนึ่ง สอง
<laughs> ใจเย็นๆอันตอนนี้นะคะ เราได้เนยแล้ว เดี๋ยวเราจะขออนุญาต เอาไปเวฟ นี่นะคะ เราก็จะไปเวฟให้มันแบบเป็นน้ำใสๆเลย นี่จะบอกว่าเกดนี่แกะแคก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 แกะกินและแครกเกอร์ คือจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นน้องเกดแบบบดอ่ะ คือมันไม่ได้เขาเรียกว่าไงไม่ได้ดั่งใจสักทีนะ วิธีการบดเนี่ยก็คือกลิ้งเหมือนกลิ้งขนมปังเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะแบบ แหลกละเอียดได้ง่ายๆเนี่ย เกดเขาบอกว่าเกดเขามีความหลังกับขนมปังชนิดนี้
มาเป็น2-3 ปีแล้วค่ะกินทุกอาทิตย์เลย
กินที่นิวสาทรเหรอ
ใช่โรงเรียนเก่าก็คือกินบ่อยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ดูว่า มันป่นประมาณไหน
ทำไมมันไม่อร่อยเหมือนที่โรงเรียน
จะรู้ไหม ตอนนี้เราได้ผงแครกเกอร์ที่ป่นๆแล้วนะคะ จริงๆจะบอกว่าป่นมากป่นน้อยอ่ะแล้วแต่ความชอบนะ คือแม่แอนชอบแบบ ป่นเยอะๆกินแล้วมันไม่ร่วน นะคะ เราก็จะได้แบบว่าความป่นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยลงไป จึ๊ด อ่ะคลุกไปเร็วๆช่วยคลุกหน่อยเร็วๆเดี๋ยวมันจับตัวเป็นก้อนคลุกให้มันเนยกับแครกเกอร์เนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางส่วนที่แบบแฉะกับแห้งอ่ะเอาให้มันแฉะแฉะเสมอกัน
มา ไม่ใช่
ระหว่างเกสทำนี้นะคะขยับไปตึ๊ดๆแม่แอนก็จะขออนุญาต ปอกมะยงชิดรอไว้ก่อน มะยงชิดนะคะเราก็ ปอกแล้วก็หั่นแบบนี้ มะยงชิดเนี่ยบางทีปอกแล้วมันจะมีความแบบ มือส้มนิ้วส้มอะไรเงี้ยนะคะถ้าใคร
ให้มาสนใจให้หนูลองปอกไหม
อย่าเลยค่ะเดี๋ยวมันไม่เหลือเนื้อ <laughs> คือมะยงชิดยิ่งแพงๆอยู่นะเราก็ปอกเปลือกบางๆนะ เกสโอเคแล้วค่ะมาซูมดูเกสนะคะเดี๋ยวเราจะให้เกสกรุใส่พิมพ์
กุใส่พิมพ์
กล่องพลาสติกนั้น
อ่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็ตักใส่
หมดเลยเหรอ
ดูก่อน ลองใส่ประมาณนึงแล้วก็กดใช้ช้อนกด
กด
พอตักใส่เสร็จแล้วเห็นว่ามันจะมีความร่วนๆฟูๆซุยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ
กด
เดี๋ยวกดใส่มาม่าว่าใส่ให้หมดเลยเกด
จริงเหรอไม่หนาไปเหรอ
ไม่หนาไม่หนาเพราะว่าเดี๋ยวเรากดไปมันก็จะแบบ เหลือที่นิดเดียวเองเห็นปะ ระหว่างนี้เราก็จะหั่น ฝานะคะเป็นแผ่นแบบนี้ นี่เลยหั่นแบบนี้ค่ะปะตามครึ่งลูกประมาณครึ่งลูกเหมือนเราจะหั่นมะม่วงสุกอะเสร็จแล้วเราก็หั่นด้านนี้ ลูกหนึ่งอะมันก็จะได้ชิ้นใหญ่2ชิ้นชิ้นเล็ก2ชิ้น ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เอาเรียกว่าอะไรนะ
กล่องที่มีในบ้านอะใช้กล่องอะไรก็ได้แต่ว่าแม่แอนใช้กล่องใสๆจำได้ปะเราเคยทำบานอฟฟี่บ็อก
ใช่ อ๋อ ใช่แล้วก็เอามาใส่นะคะแล้วก็เราก็จะเอา หลังช้อน
ใช่กดให้มันแบบแน่นๆนะคะ
หรอ อ่ะก็กดลงไปเลยนะคะ
คือต้องแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้เลยใช่ไหมพี่แอนครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติบ้านใครไม่มีภาชนะแบบใสๆแบบเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสนะนี่แม่แอนทำให้ดูเพราะว่ามันจะได้แบบดูน่ากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติทำกินเองที่บ้านไม่ได้จะอวดใครอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้วยชามกะละมังไหใช้ไปเถอะ
สวยๆ ก็ต่อไปนะคะเราก็จะเอาที่เราได้กดไว้ไปแช่ช่องไหนนะ
ช่องฟีดก็ได้ค่ะให้มันเซ็ตตัวมันจะได้ไวๆแป๊บเดียวเนี่ยแช่ระหว่างทำมันก็ได้พอดีให้มันพอแบบเนยมันเกาะตัว
แช่ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
อ่ะต่อไปนะคะเราก็จะเอาครีมชีสก้อนหนึ่งใส่ลงไป
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ จะบี้บี้บดๆแล้วก็ใส่ไอซิ่งลงไปนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะบี้บี้บดๆเนี่ยก็คือแบบประมาณหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใช้ เครื่องตี คือมีดไม่ค่อยคมแล้ว
ว้าว มาบี้บี้บดๆอ้าว
เติมอีกค่ะ ไม่มาม่ามีแกะใช้ไปนิดนึงแล้ว
ต้องเท่าไหร่250เหรอคะ
หนึ่งกล่องมัน250พอดีอะสำหรับสูตรเนี้ยปกติสูตรมันก็จะแบบประมาณเนี้ยใช้หนึ่งกล่องพอดี พอดีวันก่อน <laughs> เราเอาออกมาทำขนมอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ละต่อไปนะคะเราก็จะใส่ไอซิ่งคือต้องบอกว่าส่วนผสมของตัวครีมชีสเนี่ยอย่างที่บอกว่า สูตรครีมชีสพายอ่ะมันเยอะมากบางสูตรก็ใส่มะนาวบางสูตรก็ใส่โยเกิร์ตนะแต่สูตรนี้ก็คือเราใส่น้ำตาลไอซิ่งซึ่งแบบ ไม่มีโยเกิร์ตไม่มีมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าครีมชีสมันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะมะนาวจริงๆเหมือนมันจะเป็นตัวช่วยให้ครีมชีสเซ็ตตัว นะคะอันนี้เดี๋ยวเราใส่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตีกันค่ะตี
คนละตี
เดี๋ยว
ตีครีมชีสให้นวลเนียนค่ะ นะต่อไปเราจะทำการตกแต่งนะคะเราก็จะเอามายงชิดชิ้นใหญ่เนี่ย มาผ่าครึ่งแนวยาว
ใส่เลย โอ้
นะคะมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ผ่าชุดออกมาปึ้งออกมาแบบนี้ sound effect นี่นะคะแล้วเราก็เอามาวางแปะไว้ข้างๆแบบนี้
เหมือนแบบสตรอเบอรี่ที่มันเป็นแบบใส่กล่องใช่ไหมแล้วก็แบบแปะเข้าไป
คือ ใช่ คือกล่องมันมัวนิดนึงอะค่ะกล่องมันมัว นะเราก็วางแปะเข้าไปตื้อจื้ออย่างนี้ค่ะตืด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 
ทำเฟกเยอะสัตว์
เอฟเฟกต์เยอะจัดจริงๆ นะคะก็วางไว้ ด้านข้าง
ฮัลโหลไหม
นี่เราก็จะได้แบบด้านข้างแบบนี้นะคือมันมัวนิดนึงต้องขออภัยเพราะเอาจากช่องฟรีซมามันก็จะแบบว่า เป็นไอเกาะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัก ครีมชีสใส่เข้าไปค่ะ
ชีวิตนี้หนูเคยกินมะยงชิดไหม
เกรซถามว่าชีวิตนี้เคยกินมะยงชิดไหมคะ มาตัวเองยังไม่รู้เลยแล้วคนอื่นจะรู้ได้ไง กายกินเป็นเหรอ
เจนไม่เคยกินอ่ะ
เกณกินแล้วมะยงชิดวันก่อนเกณ ฝึกกินผลไม้ใช่ไหม
อ๋อเจนไม่ต้องใช้
เราก็ คนๆเข้าไปใส่ให้มันอยู่แบบในทุกอนูนะ
แล้วหมามาค่ะตอนกินมันจะเหลวๆอย่างนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวมันก็เข้าตู้เย็นเซตนิดนึงค่ะ ไอ้ส่วนที่เหลือที่อันเดิมนะคะเราก็อาจจะแบบเอามาแต่งตรงกลางนิดนึงให้มันจะได้แบบมีเนื้อ
มันจม
มีเนื้อจมไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะทับอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่ายุ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเหมือน ไส้แกนกลางอะไรเงี้ยค่ะ
เจนกินแล้ว
นี่คือสรุปหลอกล่อสำเร็จได้สำเร็จแล้วใช่ไหมครับพี่แอน
ไม่มันหวานมันหวานแล้วด้วยแหละวันนั้นที่เราชิมกันมันอาจจะแบบ มีความเปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วพอบอกเขาว่ากินเยลลี่เขาก็จะแบบ
รู้แล้ว อ๋อไม่เปรี้ยวอร่อย
ฮะ ไม่เปรี้ยวอร่อยเหรอจริงป่ะ จริง จริงครับ
ป้อนหน่อยคำนึงกินด้วย
ป้อนเจเจ้หน่อย นี่มายงชิดฉันจะไม่เหลือให้แต่งหน้าอ่ะนี่นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้
อ๋อรสชาตินี้เคยกินละ ไม่รู้กินจากไหน
นี่นะคะเราก็อาจจะแบบว่าเขย่าเขย่านิดนึงนะคะให้มันแบบว่าเข้าถึงกันนี่เลยประมาณนี้ใครอยากใส่ได้เยอะหรือมีส่วนผสมเหลือเยอะนะคะก็สามารถใส่ได้เดี๋ยวแม่จะตกแต่งถ้วยนี้ไปเพิ่มด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูกัน นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้สวยงาม พร้อมเข้าตู้เย็นพร้อมทานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าคือถ้าอยาก เร็ว ก็เช่าช่องฟิตสักประมาณหนึ่งอย่าเพิ่งแต่งหน้าเอาแบบนี้เข้าก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวครีมชีสเราเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว ขโมยอีกแล้วเนี่ยอันนี้นะคะเราก็จะใช้เราก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ เนี่ยประมาณ4อัน จากครึ่งลูกที่เราฝานเนาะ นะคะเราก็จะวาง นี่นะคะเราก็จะวางเราอาจจะวางแบบไม่สวยงามมากนะ อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตวางนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้ว
มากินเลยดีกว่า
นี่หน้าตาไม่ค่อยสวยงามเราตอนนี้ดึกแล้วเราขอกินถ้วยเล็กก็พอ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลุมกันนะ
อ่ะโอเคชิมกัน
มา
นะคะ
นั่นหมาตัวอะไรน่ะหมาตัวใหม่เหรอสีดำอ่ะ นะดูดูดูขอมือก่อนขอมือก่อนเดี๋ยวให้กินเออ
เกาหัวลูบหัว
เออ ไหนหวัดดีสิหวัดดี
อ่ะ
หวัดดี
นี่อ่ะป๊าป๊าดู
ทุกคนดูนะครับ
ดูสิ คือครีมชีสสูตรนี้นะเราเห็นที่เขาทำมามันก็จะเยิ้มๆประมาณนี้นะพอแต่ถ้าใครอยากให้ใส่แบบให้แบบมันเซ็ตตัวจริงจังอ่ะก็คืออาจจะใส่เจลาตินเพิ่มไปเพื่อให้มันอยู่ตัวเลย
ทำไมงัดไม่เข้า
โห โอ้โห
อือหืออือหือ
อร่อย น่ากินจนมือไม้สั่น
ตกลงอร่อยไหม
อร่อยนะ
อืม
อร่อยไหมฮะ
อร่อยมันนัว
อย่าเอาวางไว้อย่างนี้ดิ
เอาถือช้อนไป
โอ้โหทำอะไร
ถือช้อนไป
<laughs>
ไอ้พวกผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวผู้ชาย
โอเคก็ถ้าใครอยากกินนะก็ไปทำตามได้นะเพราะว่ามะยงชิดเนี่ย เป็นผลไม้ที่แพง <laughs> แล้วมันก็มีเทศกาลของมันเป็นช่วงนี้เท่านั้นนะคะหวานอร่อยสดชื่นอิ่มอ้วนไปตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดามแอนคิทเช่นก็ต้องขอตัวลาไปเคลียร์ถ้วยนี้แบ่งกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปฟาดนี้บ๊ายบายค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ